เซโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับผมไอเกมเมอร์89นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกมเกมเดิมเลยนะฮะ ก็ Block Story กันอีกแล้วนั่นเองฮะวันนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรกันฮะ ก็ วันนี้จากที่ว่าผมคาดการไว้นะฮะ ผมกะว่าจะพาทุกคนไปหากฎกรรมฐานกันคุณผู้ชม นี่เลยกฎกรรมฐานเป็น quest ที่ว่าทำต่อจาก ไอ้พวกพ่อมดนะที่ว่าผมไปเล่นนอกรอบมันเองฮะก็คือ หลังจากที่ว่าผมอัดคลิปครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นสงกรานต์เนาะก็พักผ่อนเนาะ ช่วงนี้ก็คลิปลงน้อยหน่อยเพราะว่าสงกรานต์เนาะโอเค ก็วันนี้เราจะไปลง Nether กัน เราจะไป Nether กันแล้วคุณผู้ชม แม่ มันมีชุดเกราะอะไรที่ว่าเราสามารถ craft ได้แบบ craft ง่ายๆไหมคุณผู้ชมแบบ craft แบบใช้วัสดุอ่อนๆแบบง่ายๆ แล้วแบบเราสามารถลงไปได้ อันนี้คือเป็นอาวุธมังกรนะ ถ้าเราหาเกราะไม่ได้สงสัยเราก็ต้องลงไปสดๆอย่างนี้แหละคุณผู้ชม ใช่แล้วผมได้ทำการเผาแร่นี้ทิ้งไว้ด้วย ใช่แล้ว เอาถ่านใส่ไปเพิ่ม นั่นแหละ นะ ก็แร่นี้ถือว่าเป็นแร่ที่ค่อนข้างโหดเลย คือถ้าผมจำสูตร craft ไม่ผิดนะ มันจะ craft ประมาณนี้เว้ยคุณผู้ชม มันเป็นดาบที่ว่าโหดมาก แต่ว่า ผมว่าเราน่าจะยังไม่ปลดล็อกนะฮะ <laughs> ไม่นะ เรายังไม่ปลดล็อกดาบเหรอเนี่ยไม่เป็นไร เราเก็บแร่ไว้ก่อนนะฮะ เห็นชื่อแร่มันบอกว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ แต่จริงๆประโยชน์มันดีมากนะคุณผู้ชม โอเค วันนี้เราจะลงเหมือง ใช่แล้วเราจะลงเหมือง แต่ว่าเราต้องทำมีดฮะ ทำมีดมาสัก2อันพอ โอเค เพราะเราคงจะไม่ได้ไฟเองอยู่แล้ว เราน่าจะให้มังกรไฟย่า เพลงนี้ก็แบบโอ้โหเร้าใจมากเลยคุณผู้ชม แป๊บนึงนะถ้าเราเอาแบบดาบอย่างนี้มันคือดาบยังไงเนี่ย มันต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้คือดาบพิษ เราเอาดาบนี้ก็ได้ จึ๊บ ไหนไหนก็เอามาละ3อันนะ เสียงเกมดังอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเสียงลงก่อนโอเคเอาเสียงเกมลงละแม่เมื่อกี้เสียงเกมอย่างดังเลยโอ้โห โอเคเราได้ดาบแล้วต่อไปที่เราต้องเตรียมฮะคือ pickaxe นั่นเองฮะแล้วถามว่าเราเอาขวานไปไหม ไม่อะเราลง Nether เราเอาขวานไปทำไมเบ็ดตกปลาก็ด้วยฮะ เนี่ยไอ้พวกนี้คือเอามาทำไม ผมว่าแมงมุมเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนั่นเองเพราะว่า มันยังใช้งานจริงไม่ได้ นะฮะ ก็อาจจะเก็บไว้อย่างนั้นตลอดกาล <laughs> แล้วเราจะ craft มาทำไมเนี่ยเราไปเก็บมันไว้ตลอดกาลอย่างนี้ อู้อันนี้มันครับท่อ สวัสดีครับท่อไม่ใช่อันนั้นมันพ่อ โอ้เย่โอเคเราได้ที่ขุดมาแล้ว แล้วก็อย่างนี้เดี๋ยวผมขอจัดของนิดหน่อย โอเค คบเพลิงเรามีพร้อมอยู่ฮะก็ จะประมาณนี้เลยของในตัว โอเค เดี๋ยวไอ้พวกนี้ผมเอาเก็บไว้ในบ้านดีกว่า ผมกลัวมันหาย กลัวไม่มีกระเป๋าพอด้วย เกิดไว้นะฮะ โอเค เราไปเริ่มลง dungeon กันเลยดีกว่าคุณผู้ชม แป๊บนึงนะ เราไม่มีอาหารไม่เป็นไร ได้อยู่ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมรู้แล้ว ถ้าเราไม่มีอาหารเราจะต้องใช้สิ่งที่ว่ามันโหดโหดมากนะคุณผู้ชม ก็ นี่ฮะ สัดส่วนสุขภาพนะ มันจะเพิ่มทุกอย่างนะ และเหมือนบอสจะเกิด โอ้ทำไมเนี่ยพอเรามาอัดคลิปนะบอสเกิดนะคุณผู้ชม ดู โอ้โห พายุเข้านะฮะ ไปบินขึ้นไปเลยด้วยกัน จะไม่ช้า เออซุปเปอร์ อาชิปเฮ โอเค คุณผู้ชมตอนนี้เรา เดินทางมาถึง Nether แล้ว เห็นไหมคุณผู้ชมด้านล่างนั้น แต่เมื่อกี้ผมเดินผ่านแร่มาเยอะมากเลย โอ้ my god นี่เนาะผมมังกรผมตายก่อนถึงพอดีวันเนี้ย ไม่เป็นไรผมให้มังกรตีเอา สู้มัน วินน้องพีสู้มันเลย น้องพีผมโหดมากเลยคุณผู้ชมดูดิ เอ้ย solo queue อ่ะ อุ้ยอุ้ยของดี oh my god ตกไปแล้ว เราลงเลยไหมคุณผู้ชม ซึ่งด้านล่างนี้มันจะอันตรายมากนะคุณผู้ชม เราจะต้องลงไปหากดกรรมฐานไปเลยแล้วกัน ไม่พูดมากทำเพลง กดวืบเอ้ย มันเป็น step ในการล่อน ได้ที่ warp มานะคุณผู้ชม เออมีตัวกระดูก มีตัวกระดูก ไอ้ตัวพวกนี้ผมไม่ควรฆ่า ผมควรเก็บกลับบ้าน ไอ้ตัวพวกนี้คือมันอนาคตมันจะมี quest ให้เราทำฮะ oh my god มีบอสเกิดด้วย oh my god oh my god โอ้สมเป็นไอ้นี่จริงๆคุณผู้ชม แต่ยังดีนะพ่อมดตามเรามาด้วยนะ ยังดี ต้องค่อยๆนะใจเย็นใจเย็น เราต้องใจเย็น ใจเย็นไว้นะครับ อย่ามานะครับกดกรรมฐาน โป๊ะ เราลงมาแค่นี้แหละคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ได้ลงมาเพื่อแค่ขุดแร่แค่นี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันด้วยนั่นเองฮะวันนี้ แต่ว่าเรามาขุดกรรมฐานหน่อย โอ้ my god เห็นคุณผู้ชมเห็นบอสปะคือมันโหดมากเลยนะ คือจะว่าไปผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนฮะ แต่ว่า ผมเคยลงมาทั้งที่ว่า oh my god มิโนทอร์มันเห็นผม oh my god ผมหันจอไม่ขึ้นคุณผู้ชม โอ้ my god oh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  my god อ้าไม่นะ มาสิ มาสิ มีน้องพีแล้วกูไม่กลัว มีน้องพีแล้วกูไม่กลัว มาดิ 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 เออ เออ เป็นไง โดนพวกผมลุมกระทืบ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ จำไว้อย่าห้าวกับผิด อย่าห้าวผิดคน เอ้ย มังกร เดือดจริงๆเลยลูกกู <laughs> ลูกกูนี่เดือดจริงๆเลยจะวิ่งไปซัดต่อนะคุณผู้ชมโอ้โห แม่ขอขุดแร่กันสิลูกเดี๋ยวค่อยไปสำรวจ ถ้าเราไม่ไหวยังไงเดี๋ยวเราจะกดลูกแก้ววาร์ปกลับบ้านแล้วกันเนาะคุณผู้ชมแล้วเราค่อยมาวันหลัง แต่ว่าตอนนี้เราไปสำรวจกันดีกว่าเย้ โอเคเราจะเริ่มสำรวจตรงไหนกันดี เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า จะไปทางไหนดี มันมีฐานด้วยเหรอคุณผู้ชมเห็นไหมและอันนี้คือดอกหญ้าอู้ มันมีแร่นี้ด้วยคุณผู้ชมสุดยอด แร่นี้นี่แร่ดีนะไอ้แร่ที่ผมบอกก็คือแร่ที่ถูกลืมอะไรน่ะ แร่ที่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรน่ะเฮ้ย นับว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วมันมีพันธมิตรด้วยเห็นปะเป็นโครงกระดูกพันธมิตรนั่นเองฮะไอ้พวกนี้คืออะไรไม่รู้เก็บไปก่อน ไอ้โครงกระดูกพวกนี้ ขอดูหน่อยมันนั้นให้ quest อะไรเรา quest อยู่ไหนเก็บกระโหลก10 อัน โอเค เราต้องโคลนมันกลับบ้านไปฮะเผื่อเราแบบทำ quest เสร็จเราก็ไปส่ง quest มันบนบ้านนั่นเองฮะ ซึ่งแต่ตอนเช้ามันจะไม่เกิดนะมันเกิดแค่ตอนกลางคืนซึ่ง ใช้เวลาในการ summon ค่อนข้างนานนะถ้าเป็นการประหยัดเวลาครับตัดไปตอนที่เรา summon เสร็จเลยแล้วกันเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เรียกเข้าสู่หีบอะไรสักอย่างนะสำเร็จนั่นเองฮะแล้วเรามาเจอกันอีกครั้งฮะ5 4 3 2 1กว่าจะได้ นะฮะคุณผู้ชมมัน นานมากโอ้โหคือแบบ ผมนี่แบบโคตรเป็นห่วงมังกรเลยนะผมเผลอปล่อยมังกรไว้นั่นเองฮะ โอ้แล้วเมื่อกี้คือผมเห็นขี้ผึ้งตั้ง29 อันคุณผู้ชมมันจะทำไฟได้อะแล้วแบบ มันจะจับโอ้ my god เฮ้ยมันมีตัวอะไรตายเนี่ย เป็นไงอะเป็นไง มังกรผมเถื่อนมังกรผมเถื่อนมาดิมาดิ โจมเดโอ้ยตกใจพ่อมด นี่ก็คือเอา my head อ้าว my head spinning แล้วก็มาสิครับเดี๋ยวเรา หาแร่อันนี้เพิ่มด้วยแล้วกัน ไอ แร่สีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมหาเพิ่มด้วยเลยแล้วกันแล้วก็ตรงนี้มี โอ้ my god บอสเกิดต่อหน้าต่อตา กำลังจะพาไปนู่นเลยซากปรักหักพังอะไรสักอย่างอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม โอ้มันอันใหญ่มากเลยนะ โอ้ my god มิโนทอร์นะฮะเดี๋ยวเรา fight กับมิโนทอร์สักนัดดีกว่า มาดิมาดิ เดี๋ยวฟันให้มันติดพิษนะฮะ แล้วก็เอาดาบของจริงของเราไปฟันนี่มังกรกูไปสู้กับอะไรเนี่ยโอ้โหให้มาสู้ตัวนี้มังกรกูวิ่งไปสู้หลังเฉยเลย เฮ้ยผมจะตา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 ย โอ้ my god เดี๋ยวผมบินก่อนบินบิน กดนี่กดใช้ ปึ๊บเป็นไงเขาเรียกว่าเป็น step นี่ช่วยกันกระทืบมันช่วยกันกระทืบมัน ผมได้แค่ยืนดูแหละคุณผู้ชม ผมพยายามรับ damage แทนมังกรผม ผมไม่อยากให้ น้องพีผมแตกถ้าน้องดีผมแตกผมต้องไปจนภัยเพียงผู้เดียว my god โอเคน้องพีผมรอดนะฮะ มันมีอะไรที่สามารถฮิวน้องพีผมได้บ้างเนี่ย ไม่นะน้องพีโอ้ยน่าสงสาร โอ้เลือดแดงแจ้เลยโอ้แหลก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 อู้ มอนเกิดเยอะจริงคุณผู้ชมตรงเนี้ย แต่ว่าแถวๆตรงนั้นเหมือนจะมีแร่ป่ะคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้มันเป็นน้ำหรือมันคืออะไร โอเคมันคือน้ำน่าจะถ้าให้ผมเดาก็คือน้ำกรดนะฮะ คุณผู้ชมเห็นไอ้ที่มันเป็นเหมือนกระจกตรงนี้ป่ะมันคือแร่อัดบล็อกนะคุณผู้ชมอันเนี้ย ถ้าเราเอาไปเผาถ้าจำไม่ผิดจะได้อันละ5เลยนะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นบล็อกเหล็กป่ะถ้าให้ผมเดา อู้บล็อกทองคุณผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดเอาไปเผามันจะได้ไหนลองดูสูตรหน่อยสิ นี่ไงถ้าเราเอาไปเผาแล้วใช้ถ่าน5ก้อนเราก็จะได้ทอง9อัน อู้ ถามว่าเราจะมาขุดไหม เราจะขุดไปดีไหมคุณผู้ชม รู้สึกว่ามีความขี้เกียจนิดนึง ไอ้ตรงนี้เหยียบได้ใช่ไหมโอเคเราก็ไปยืนสักขอบเลยเมื่อกี้โหอันนี้เป็นลาวาด้วยนะคืออันตรายจัดๆเลยคุณผู้ชม นี่แหละสมกับเป็น Nether นะคุณผู้ชม ถามว่าสวรรค์ต่างจากนี้ไหมไม่ฮะสวรรค์ก็นรกเหมือนกันนะฮะแต่ว่า อะไรก็ไม่รู้มันมีอะไรให้ทำเยอะนะฮะเกมนี้บอกเลยว่ามันมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ไปให้หมดแล้วกันเพราะว่า เรางกนะฮะเราแบบ ไหนๆก็มาแล้วมาทั้งทีก็เอาให้คุ้มหน่อยเนี่ยได้แร่รูบี้ดูตั้งกี่อัน9คูณ6ได้เท่าไหร่ เนี่ย9คูณ7แล้วมีอีกฝั่งหนึ่ง9 7 9 7เท่าไหร่9 7เท่าไหร่วะเนี่ยเอ้ยมันมีกองสปอนตัวอะไรด้วยเนี่ยอู้ my god ผมเพิ่งเห็นขุดทิ้งก่อนเอ้ยแต่ก่อนที่จะขุดทิ้งแป๊บนึงนะ เราต้องอุดนะฮะเพราะเดี๋ยวน้ำมันจะไหล step ดีนี่ว่ะ Dark Boss เฮ้ยนี่ไง คุณผู้ชมไงมัน come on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  oh baby นี่จำ quest ของไอตัว Minotaur มั้งไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะไอ quest เนี่ย Intimidated Boss เนี่ยมันให้เราฆ่า Dark Boss แล้วเมื่อกี้คืออะไรใช่แล้วมันคือ Dark Boss มันคือบอสไอตัวที่เราอยู่ในเทเลไซหรือเปล่าถ้ามันคือบอสที่อยู่ในเทเลไซอันนั้นคือแบบ เราขุดมันมาทำไมโอเคไม่เป็นไรถือเราขุดมาแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองไป summon ที่บ้านเราแล้วกัน แล้วก็ต้องลองอะนะเกอเพื่อ quest ของเราที่ว่ามันจะเสร็จนั่นเอง Dark Boss ในที่สุดก็เจอแกแล้วสินะ เราจะขุดบล็อกทองไปด้วยไหมคุณผู้ชมหรือว่าเราขุดไปแค่นี้ดิแร่ ruby กับแร่อะไรเนี่ยแร่สีน้ำเงินเนี่ย ไม่รู้แร่อะไรสักอย่างไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ โอ้ my god รู้ เราเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไปแค่เฉพาะแร่ ruby ก่อนแล้วกันฮะแล้วไอ้แร่พวกนี้แล้วก็ช่างไปก่อนเพราะว่า ยังไม่น่ามีความจำเป็นฮะแล้วถ้าเราอยากได้อีกทีเราค่อยมาลงอีกรอบก็ได้แล้ววิ่งสำรวจใหม่นั่นเอง แต่ตอนนี้คือเราจะขึ้นไปยังไง และเพลงมันเร้าใจมากไปว่าตรงนี้มีบอสนะคุณผู้ชมต้องระวังขึ้นไปแล้ว โอ้ยตกใจพ่อมดมายืนแอคทำไมตรงนี้ แล้วแถวนี้มันมีไม้ด้วยนะคุณผู้ชมดูดิเห็นปะ โอ้ my god อันตรายจริงๆ สมกับที่เป็น Nether แล้วสินะ แล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย อ๋อมันเชื่อมกับโลกด้านบนนะ เมา ตอนนี้ผมแบบรู้สึกว่าเริ่มปวดหัวแล้วกับการมองอย่างนี้นะมันมองไม่เห็นนั่นเองฮะ เราไป ที่อื่นต่อดีกว่าคุณผู้ชมตรงนี้ไม่น่ามีอะไรโอ้ my god โอ้ โอ้มีลงไปอีกเหรอคุณผู้ชม โอเคผมรู้แล้ว Dark Boss คือตัวไหนคุณผู้ชมโอเค ผมรู้แล้ว Dark Boss คือตัวอะไรโอเคมันคือตัวเมื่อกี้นั่นเองฮะ ตีมัน อย่า โอเคผมรู้แล้วเรายังไม่ควรเอา Dark Boss ไป summon นะฮะ Dark Boss มันคือตัวนี้เราให้เรามีของพร้อมก่อนดีกว่าแล้วก็มังกรเราแบบยุสูงๆก่อนเราค่อย summon ละกันถือว่าเราเก็บไว้ก่อน และนั่นคืออะไรอ่ะเห็นเป็นเสาสูงๆอ่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปสงสัยเสาสูงๆ ผมสงสัยเมื่อกี้ผมเก็บอะไร ไม่รู้นะฮะ แต่ผมสงสัยว่า มันมีลงไปอีกเหรอคุณผู้ชมแป๊บนึงนะผมขอลงมาสำรวจหน่อย ต่ำกว่าโลกของ นรกเหรอ ไม่กอดผมเรียกมังกรผมไปสู้ก่อน อ๋อพวกนี้ผมเก็บกระดูกมาเดี๋ยวผมจับทิ้ง แล้วมังกรผมโดนลุมอ่ะโคตรแย่เลย มังกรเล็งตัวใหญ่ก่อนสิจะตายอยู่แล้วนะมังกรผมนะ สู้สู้ฮะจังหวะนี้โดนทีละก้าวฮะหิวแล้วมังกรหิวแล้วไม่มีอาหารเหมือนกันพ่อก็ไม่มีอาหารลูกไม่ต้องมาขอพ่อ พ่อก็ไม่มีอาหารอุ้ยได้ไข่อันนี้มาอีกแล้วไอ้ ลูกแก้ววิเศษ ที่ผูกเชือกเอาไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายอย่างไงก็ได้แค่ดูไม่ใช่ โอเคเรามีลูกแก้วเยอะมากเลยคุณผู้ชมมันถือว่ามันเป็นไอเทมดีนะคุณผู้ชมแนะนำว่าเก็บไว้แต่ตั้งแต่ผมฆ่าแมงมุมกาแลกันมั้งผมไม่เคยได้เลยอะแบบ ดวงตาอะไรอะไอดวงตาแมงมุมอะคือมันเอามาทำอุปกรณ์ดีๆได้นั่นเองฮะแต่ว่าแบบไม่เคยเจอมัน drop เลยหรือว่าเคยเจอมัน drop แต่เราไม่ได้เก็บ น่าจะเป็นอันที่สอง <laughs> โอเคเรากลับขึ้นไปที่ Nether ดีกว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะแล้วเมื่อที่สำคัญเราลงมาก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือบอสน่าจะรีแล้ว นี่ไงรีแล้ว รีแลส และผมสงสัยว่าไอ้ไฟไอ้ลาวาสูงๆนี่มันคืออะไร Oh my god มันเป็นแบบเกาะลอยฟ้ามันเป็นเหมือนพีระมิดนะคุณผู้ชม มองไม่เห็นนะถ้ามองจากตรงเนี้ย คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมพอมองเห็นอยู่นั่นเองคุณผู้ชมมันเป็นเชิงประมาณว่าพีระมิด และด้านบนก็เป็นลาวาเห็นไหมคุณผู้ชม เราจะไปดีไหม ก็ต้องลองไปนะฮะ โอ้ my god ผมมีบล็อกถ่านด้วยคุณผู้ชม นี่แหละคุ้มอู้ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ my god มังกร รีบขุดครับรีบขุดคุณผู้ชม อย่างน้อยเราก็ขออุ๊ยอุ๊ยอย่าบินสูงอย่าบินสูงดิอย่าบินสูงเดี๋ยวเห็นกู แหม คือตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะไปสู้กับมังกรสักเท่าไหร่นะผมคิดว่าตัวผมยังอ่อนเกินนะฮะเพราะว่าผมไม่มีชุดเกราะเลยอะคือแบบ เฮ้ยเราจะหาชุดเกราะจากไหนดีเนี่ยคุณผู้ชมโอเค เราขุดถ่านไปเยอะๆเลยฮะเพราะว่าอะไรฮะเราจะเอาถ่านไปเผาเป็นถ่านและพอเราได้ถ่านมาเราก็จะมีถ่านใช้และถามว่าอะไรฮะเราก็จะเผาแร่ได้แบบ infinite นั่นเองเพราะตอนนี้ผมแบบขาดแคลนถ่านจัดๆเลยถามว่าพอเจอขุดถ่านไหมไม่อยากขุดนะครับเพราะอะไรขี้เกียจ เพราะแบบมันขุดได้ทีละบล็อกอันนี้ได้ทีละทีละ9โอ้ my god โคตรคุ้มคุณผู้ชม ผมคิดถูกแล้วที่ผม ลอยแล้วล่องเรือขึ้นมานะฮะ แหมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แหมแจงเป่งแต่เมื่อกี้ไอ้บอสมังกรเมื่อกี้ผมว่าผมสู้ไม่ได้ขนาดบอสบนโลกธรรมดาผมยังสู้ไม่ได้เลยมังกรอ่ะบนโลกธรรมดาผมยังสู้ไม่ได้เลยมัน Nether แพ้แน่นอน คือผมส่งผมไม่กอดขุดอยู่มังกรมาไม่กอดเพิ่งพูดถึงนายเนี่ยทักทายกันดีจริงๆเลย แหม โอ้โห บินมาถึงที่โอ้โหดีนะเห็นก่อน อย่างน้อยเราก็ได้ถ่านมา13 13คูณ9ได้เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอก100 กว่าอันคุณผู้ชม ยอดมันคือดีมันคือลือมากเลยนะมันคือลือนี่กูต้องเดินระวังนะตรงเนี้ย รู้สึกว่ามันจะมีแค่ประมาณนี้ไหม Nether รู้สึกว่าจะเจอพวกสิ่งก่อสร้างประมาณนี้แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่ได้ขึ้นไปสำรวจด้านบนเลยเนาะเดี๋ยวลองขึ้นไปสำรวจดีกว่า จอดดีๆจอดดีๆร่วงแน่ถ้าจอดไม่ดีร่วงแน่โอ้ my god เฮ้ยทำไมมันเดินยากจัง ดูมันทำทางเดินแป๊บนึงนะด้านล่างนะมี ruby อันหนึ่งไม่เอาไม่ต้องมาล่อ ruby มันยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับผมแต่ว่าผมขุดมาเผื่อไว้นะฮะ ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแร่ที่ค่อนข้างหายากผมสงสัยอย่างหนึ่งเราก็บินได้ทำไมเราไม่บิน อ๋อ ถ้าขึ้นมามันจะเป็นแบบลูกอะไรสักอย่าง และด้านบนนั้นก็คืออะไร โอ้ผมว่ามันน่าจะมีแค่ประมาณนี้มั้งเสาพวกเนี้ย โอ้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  และนี่คืออะไรว้าว เนี่ยหัวกระดูก หัวกระดูกอะไรหัวกระโหลก ขุดไปแป๊บหนึ่ง เราต้องใช้นะ โอ้ my god 10 อัน ถ้าให้อิงนะคือถ้าเราไปอยู่ในโลกปกตินะใน world ปกติไอ้แบบเนี้ยมันจะมีเหมือนกันนะแต่ว่า มันจะ เป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเอง ซึ่งไอ้ใต้ดินพวกนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีกรง spawn mon นะก็ช่างมันแล้วกัน ช่างแม่มาโอ้ my god ตัวอะไรเกิด
Hello, cutie pie.
โอ้โหมังกร you so bad มาเกิดตรงหน้าเลย so bad สัสๆโอ้โหแล้ว mana ผมหมดละ ผมว่าอยู่ตัวอะไรมันชนนะ นักเลงเหรอมึงอะนักเลงเหรอเลือดแค่นี้นักเลงเหรอเลือดมึงแค่นี้มึงนักเลงเหรอ แหมเล่นซะตกใจ โอ้โหเอาอีกแล้วกลับบ้านคุณผู้ชมกลับบ้านด่วน ชิบหายแล้วมานาไม่พอคุณผู้ชม โอ้ Nether มันโหดร้ายจริงๆคุณผู้ชม แม่ไม่ให้พักให้ช่วงเลยไม่ให้พักช่วงเลยหูหายไปครึ่งนึงอะตีทีเดียวนะเนี่ยมังกรผมว่าผมต้องอัพเลือดเยอะกว่านี้คุณผู้ชมถ้าผมจะสู้อะนะ ตอนนี้เราแบบเราไม่พร้อมอะที่ว่าจะลงมา Nether อันนี้เราแค่มาเอาของนะฮะแล้วเราก็จะกลับนะเองแต่ตอนถามว่าตอนนี้กลับไหมไม่อะ สำรวจต่อนะฮะ โอ้ my god แล้วมันแบบผมเกลียดความที่ว่ามันแบบมันเกิดตรงหน้าผมเกลียดมากเลยเมื่อกี้แบบมันแบบ จูบหน้าเลยอะมังกรอะ อันนี้เป็นแบบเดิมที่เราอุ้ยตกใจ เป็นพ่อมดเด็กไปตบเลย เดือดนะฮะ โอ้ด้านล่างเหมือนเดิมแน่เลยใช่ไหมนั่นไงแร่เหมือนเดิมนะฮะ มีอะไรไหมมีเกี๊ยวนะฮะ มีอะไรมีเกี๊ยว อะไรครับเนี่ย ปะดำปะดำตามตามปะตามปะตามปะดำตามปะปะดำตามอี โอ้ Dark Boss อีกแล้วคุณผู้ชม จืดินจืดินจืดินดินดินจืดิน จืดิน ยิ่งเดินมาไกลยิ่งโหด โอ้ my god จืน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 มันจะมีอะไรที่ว่าแบบต่างจากไอ้พวกเมื่อกี้อีกไหมมันมีแค่นี้จริงๆเหรอ โอ้แย่จังสงสัยต้องกลับ world แล้วสินะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วสิ ขอสำรวจเองนิดนึงแล้วกันแล้วเราค่อย happy ending กันในวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมขอสำรวจเพิ่มอีกประมาณนิดนึงแล้วกัน ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมมันอาจจะมีพื้นที่แร่ๆก็ได้แต่ว่าเราเดินสำรวจไม่เจอแล้วเมื่อกี้อะไรโอเคมันคือ จิ้งเหลนยักษ์มันเอาจริงมันไม่ใช่จิ้งเหลนหรอกแต่ผมเรียกว่ามันจิ้งเหลนอ่ะมันแบบเหนียวเลยพี่มันแบบมันย้อยๆอ่ะมันแบบ เอ้ยไม่รู้ อธิบายไม่ถูก ไม่น่า จริงๆอ่ะ ใช่เราขุดบล็อกหญ้านั้นมาหญ้า Nether เราก็ต้อง ขุดอิฐที่ว่าในการทำในการปลูกมันซิโอ้โหเราลืมไปได้ไงวะเนี่ย ไม่ก็ขอเต็ม สุดๆอำนาจ นี่ไงพลังผมเต็มแล้ว โอเคบอสเริ่มเกิดแล้วคุณผู้ชม คำมิวตัมปรูสคำมิวตัมปราเสกไล่วนแล้วก็กลับบ้านออกก๊อก โอเคกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยอย่างปลอดภัยสนุกสุขสันต์ ชีวาฟาพีอ้าวของหายโอเคมันไม่โหลด โอเคถามว่าเราได้อะไรกลับมาบ้าง นี่ฮะทั้งตัว นะฮะถามว่าได้อะไรกลับมาบ้างทั้งตัวนะฮะเอง โอเค เก็บไปเลย เก็บแร่ไปไหนดีเนี่ยคุณผู้ชม เป่าตุงนี่ เป่าตุง เก็บแร่ ปลูกหญ้าอุ้ยแล้วบล็อกนี้มันเรืองแสงด้วยอู้สุดยอด ปลูกเท่ๆเท่ๆ อะไรวะเนี่ยแล้วมองทะลุดูคุณผู้ชมดูบั๊กดิแล้วมันมองทะลุไปเห็นสระน้ำด้านหลังนั่นนะดู เกมดีนี่ว่าคุณผู้ชม มีอะไรอีกไหม ใช่แล้วกดกรรมฐาน พ่อมด พ่ออยู่ไหนพ่อหาย พ่อหายคุณผู้ชม โอเคเจอพ่อแล้วส่ง quest ให้พ่อดีกว่าคุณผู้ชม พ่อมาเอา quest ก่อน โอเค level up นั่นเองฮะเดี๋ยวเรา up เป็นอำนาจผู้เล่นกันแล้วกันบินนานนั่นเองฮะ ถามนักเล่นแร่แปรธาตุเพื่อช่วยหาวิธีรักษาลูกมังกรนักเล่นแร่แปรธาตุอยู่ไหนเนี่ยพอเราต้องการใครนะมันแบบ หาย โอ้ย โอเคเจอละ แม่ก็มองหาตั้งนานโอ้โหใส่ผ้าคลุมซะมิดเลย โอเคขอคลิกคุยหน่อยยาผู้ฝึก โอ้เราปลดล็อกหม้อต้มแล้วคุณผู้ชมเอ้ยขอ ส่องหน่อยขอส่องหน่อยขายอะไรบ้างอะเราอะ โอ้แพงอะอุ้ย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  ที่ขุดนี้มันถือว่าดีมากเลยนะหนึ่งถุงหนึ่งทองเองแต่ถามว่ามีตังค์ไหมไม่มีหมดแล้วไม่เป็นไร มันให้เราทำอะไรนะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำในคลิปเลยแล้วกันว่าจะได้เสร็จๆไปเลยนะฮะมันให้เราทำ เรียนการปรุงยาจาก เรียนการปรุงยาเพื่อช่วยลูกมังกร ให้เราทำที่ปรุงมังกร ที่ปรุงมังกรแล้วเราจะรักษามังกรทำไมเนี่ยเราจะทำ <laughs> อะไรวะเนี่ยมาหมดแล้วสับสนกับคำพูด ให้เราหาหินบริสุทธิ์มา1 2 3 4 5 6 7 8ฉันไล่แกออก1 2 3อ้าวทำไมเลขมันหายไปหนึ่งทำไมมันหายไปหนึ่งเลขไม่เป็นไร ระหว่างนี้ฮะก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วแล้วฟ้าก็ผ่าผมว่าบอสเกิดอีกแล้วนั่นเองฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปไหนอะเดี๋ยวก็มาดูกันนั่นเองฮะคลิปหน้าผมมีแผนว่าผมจะพาไป ไหนดีอะ <laughs> ทำอะไรกันดี คลิปหน้าอะผมว่าคลิปหน้าผมจะพามาทำ นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกชุดดำน้ำกันฮะ งอเป็นไงเอ้ยหรือว่าเราจะมาทำนี่กันดี รถเรามาทำรถเอ้ยเราทำ ชุดดำน้ำดีกว่าและเราจะไปสำรวจใต้น้ำกันฮะว่ามีอะไรกันฮะสำหรับคลิปนี้ฮะถ้าใครชอบนะอย่าลืมเอามือว่างๆฮะไปจิ้มปุ่มไลค์สักประมาณ 3-4 รอบนะฮะถ้ากด4มันจะเป็น ไม่มีใครไลค์นั่นเองกด2กด1ก็พอนะฮะโอเคแล้วก็อย่าลืมพอกดไลค์เสร็จแล้วใช่ไหมเลื่อนลงมานิดนึงฮะแล้วไปขวาฮะกดปุ่มสีแดงๆฮะ subscribe นะไม่ใช่ unsubscribe นะ ก็ อย่าลืมฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้